ใส่กันบ่
เฮ็ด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 เขามันเป็นแนวมา
อันอันนี้เขตบ้านใดครับ
ที่น่ะ
ครับ
หนองไผ่ดง
เขตหนองไผ่ดง
น้องไม่โดงแม่อยู่บ้านใด
แต่ว่า บ้านหนองตาด
ชื่อนามสกุล
ซื้อบัวพ่องจมลำ
อำเภอ
บ้าน
คูเมือง
ตำบลตูมใหญ่เนาะ
คูเมือง คูเมืองตำบลเอ่อ
ตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัด ครับ อันนี้เป็นที่ของแม่ไหมฮะ
แมน
แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ
ก็เกิดเหตุการณ์เขามาปักหลักทั้งสิ้นแหละเขาสิมาจ่อเดี๋ยวนี้อันนี้ก็ตรงตามที่ติดกันก็คือเขามาเตรียมลากสายว่างหมอแบตไว้แล้ว
แม่ได้เซ็นชื่ออนุญาตไหมฮะ
บ่พันในเส้นบ่ยอมให้จ่อนำ
อ๋อ อันนี้เขามาปักครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ก็ที่แน่ๆก็มาเห็นก็ถอดถิ่มเลยก็บ่เห็นเขามาอีกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือยุดยุบแปลงติดกันคือเขาเอาหมอแบตกับสายมาลงแล้ว
รู้ว่าอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติประกาศวันที่หนึ่งว่า
บ่ฮู้แหล้วบ่ได้ฟังเนาะ
ไม่ไม่ไม่อนุญาตให้บริษัทเขามาดำเนินการแล้ว
อ่า
แต่วันนี้วันที่ห้าเขาก็ยังมาอยู่
อ่า
แสดงว่าเขาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอธิบดี ฉะนั้นอธิบดีฝากถึงอธิบดีบ่ครับ ให้
โอ้ยก็
ผู้ดูแล
จะจะสิวางได้เนาะก็สิว่าบ่ให้จอก็คือบ่ให้จอก็คือบ่ต้องมาลบเราอีกคันเพราะเนาะบ้านเฮาแหม ว่ายกเลิกแล้วก็คือบ่ต้องมาเห็นของบ้านของตาดหั่นตัวแม่นบ่คัน
แบบนี้ถือว่าบุกรุกไหมครับ แบบนี้
บุกรุกแล้วเนาะ
แม่เคยแจ้งความไหม
แจ้งความไว้แล้วที่แปลงนี่เจ้าของที่แปลงแจ้งความไว้แล้ว
แล้วก็ยื่นฟ้องต่อศาลให้อาจารย์ศรีสุวรรณนี่ยื่นด้วยไหมฮะ
ยื่นแล้ว
ยื่นแล้วด้วย ครับ